คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ ลมทิศใต้เริ่มพัดขึ้นเหนือแล้วนะครับความร้อนเริ่มมาแล้วเป็นรอยต่อระหว่างร้อนกับเย็นนะครับ ก็ระวังสุขภาพไปด้วยนะครับวันนี้อยากจะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆไปดูตัวละครตัวหนึ่ง เนี่ยตัวละครตัวนี้มันมาจากเกมชื่อ Counter Strike หรือ Counter Strike อะไรนี่เนี่ย นะครับ เนี่ยคือตัวละครตัวนี้ นี่อยู่ข้างล่างเลย นี่ตัวละครตัวนี้ นี่ครับ ตัวละครตัวนี้เลยหล่อด้วย มาจากเกม Counter Strike หรือ Counter Strike นี่แหละเคยตามเข้าไปเล่นทีนึง <coughs> เป็นเกมตระกูล Turn Based นี่แหละ แต่เป็นสไตล์เกี่ยวกับเรื่องอวกาศและต่างดาวนะครับ อ่ะจะไปดูมันประหลาดยังไง นี่นะครับ ถ้าตัวละครตัวนี้เห็นไหมครับว่ามันยังอยู่แค่3ดาวนั่นเองเนี่ย มันมารุ่นเดียวกับวีรัสนะวีรัสนะเขาไปไหนตอนไหนแล้วแต่ตัวนี้มันยังอยู่แค่3ดาว ทั้งที่พลังมันก็ขึ้นไป 5,000 กว่าแล้ว ที่มันประหลาดก็คือตรงนี้ครับ ไปรับการ์ดวิญญาณเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยตัวละครอื่นๆเนี่ยเขาสามารถที่จะ ลุยด่านชนะจนกระทั่งได้รับการ์ดวิญญาณตรงนี้ เนี่ย ชิ้นส่วนความทรงจำเนี่ยนะฮะแต่ว่าไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้ มันไม่ได้สักที นี่อยู่ข้างบนนี่เลยนี่อยู่ข้างบนนี่เลยครับ Counter Strike เนี่ยฮะ จะดูฮะ เราจะเข้าไปเนี่ยมันไม่สามารถ ที่จะไปผ่านด่านเพื่อรับชิ้นส่วนความทรงจำได้เลย ตั้งแต่ด่านหนึ่งเลย ไปดูกันครับว่าแปลกประหลาดยังไง นี่ครับให้ดูนะฮะมันมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่ง เนี่ยให้สังเกตตัวนี้นะครับถ้าเราจัดการตัวนี้ได้เราจะผ่านด่านแต่ว่า ทำยังไงจนแล้วจนรอดก็จัดการมันไม่ได้ เราลองโจมตีเลย
ご命令
เนี่ยขั้นแรกเราจะโจมตีมันเนี่ยถ้าเอาตัว
お待ちしておりますわ。
Counter Strike ก็โจมตีเพื่อเปิดทางก่อนเนี่ย เอาโจมตีตัวนี้ก่อนเปิดทางเปิดช่องว่างเข้าไปหาเจ้าตัว นักเวทนะครับเวทดำตอนนี้เอาตัวละครตัวนี้เข้ามาก็ไม่ถึงเนี่ย ไม่ถึงแล้ว เนี่ยพอ ถึงคราวไอ้ตัวปีศาจมันโจมตีปั๊บมันหนีเลยพอหนีปั๊บเราแพ้เลย นี่ฮะ ไม่รู้จะเอาไงกับมันเนี่ย ลุ้นมาหลายเดือนเต็มที ก็จะต้องหาตัวละครที่ เคยคิดนะหาตัวละครที่มันสามารถที่จะวิ่งได้2ล็อกหรือเป็นตัวละครที่ใช้ พลังเวทไปให้ถึง เคยใช้ตัวนี้ ตัวนี้เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยเปลี่ยนกันไม่ได้นะเนี่ยมันเปลี่ยนที่กันไม่ได้มันจะถูกล็อกไว้แบบนี้เลย ลองดูเอาเฮเลนาลองดูนะครับ เนี่ยจะดันไปถึงให้จัดการไอ้ตัวนั้นได้ไหม เนี่ยเฮเลนาก็มาที่เดียวกันอีกอ่ะ มาเริ่มตรงนี้ ตัวละครมันถ้าเราเข้าถึงตัวได้มันตีทีเดียวก็ตายแล้วแหละแต่เราเข้าไม่ถึงอ่ะ นี่เข้าไม่ถึง เฮเลนาก็ไปไม่ถึง เนี่ยแล้วมันก็หนีแวบ เนี่ยเราก็แพ้ทุกที เดี๋ยวลองอีกสักตัวละครสิ ตัวละครอะไรที่เป็นสายเวทตียาวๆอีกรอบสิ อีกรอบหนึ่งทีนี้เปลี่ยนตัวละครตัวไหนที่มัน เป็นตัวละครที่สามารถที่จะตีได้ยาวๆไปถึงโน่นเลย เราก็ยังดูสายเวทเราก็ไม่มีตัวไหนใช้ได้ ตัวที่เดินสองขยักก็ยังดี นี่มันไม่มี นะฮะ ตัวนี้ธนูก็กลัวจะไปไม่ถึง ถ้าตัวนี้เวท ลองดูนะ ทีนี้พอเราไม่สามารถที่จะได้ เนี่ยมันจะเดินได้4ช่องเหมือนกันเลย นะฮะเนี่ยเดินได้4ช่อง แล้วมันก็ไปไม่ถึงตัวนี้ เนี่ย มันมาไม่ถึงตัวนี้ เอาไงดีอ่ะ ให้พลังเวท ไม่ได้ก็ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ หรือลองดู ลองดู
大したことない。
เอาละเปิดทางแล้วไม่ถึงอยู่ดีใช่ไหมครับ ไม่ถึงอยู่ดีนี่ก็ไม่ถึงอยู่ดี ไม่ถึงอยู่ดีโอ้ไม่ถึงอยู่ดีอันนี้ไกลสุดก็ยังไม่ถึง เนี่ยก็ไม่รู้จะเอาไงกับมันนะครับ ลองรอสิ ไปแล้วแวบเดียว เราก็แพ้ตามเคย เนี่ยผ่านด่านหนึ่งเราก็ไม่ผ่านแล้วติดอยู่ตรงนี้เองนะฮะนี่คือตัวละครที่ว่ามันประหลาดอ่ะดู3ตัว3รอบแล้วยังไม่สามารถชนะได้นะเราดูที่ว่าแล้วเราจะอัพได้ยังไง เราจะอัพดาวมันได้ยังไง นะครับ วิธีการก็คือแอดจะใช้วิธีนี้ เนี่ยรออยู่เนี่ยอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน นี่ เจ้าตัวนี้นะฮะ แอดจะใช้วิธีนี้ เนี่ย แอดจะใช้วิธีนี้นะฮะ นี่เลยนี่เลยนี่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  นี่นะครับ ใช้ไอตัวจิ๊กซอว์สีรุ้งเนี่ย ต้องไปเปิดจิ๊กซอว์สีรุ้งให้ได้50เพื่อที่จะมา อัพเลเวลตัวนี้ให้เป็น4ดาว นะฮะต้องใช้ตัวนี้ช่วย และไอ้4ตอนนี้ได้46เนี่ย มันก็ต้องไปเอาตรงนี้นะครับไอ้ดาว ต้องเข้าไปในนครลอยฟ้านะครับ เข้าไปในนครลอยฟ้าแล้วก็ไป โยกสล็อต เนี่ยไปโยกสล็อต โยกสล็อตก็ไม่ใช่ได้ทุกวันนะ บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ ไอ้เลข7 3ตัวเนี่ย นี่เหลืออีก4นี่ฟาวแล้ว ดึงสั้นๆดึงสั้นดึงยาว ดึงสั้นก็ได้เงิน 20,000 เหรียญ ดึงปิดเดียว ปิดเดียว ได้7แล้วโอเคได้อีก1แล้วนะครับ46แล้วใช่ไหมเป็น47แล้วอีก3นะต้องไปหาไอ้7 3ตัวนะอีก3ครั้ง เนี่ยจึงจะได้50ก็ต้องรอมันอยู่ตัวเนี้ย อดหมดการฟาวแล้วก็ได้ครั้งได้อันเดียวเองใช่ไหมฮะ พอได้อันเดียวเนี่ยเราก็กลับไปดูว่า ไอ้เจ้าตัว ละคร แจกฮีโร่ตัวนี้ของเราเนี่ย ชื่อรีนนะครับชื่อรีนเนี่ย ชื่อรีนนะครับเป็นระดับ SSR เนี่ยได้47เห็นไหมครับ ได้47ก็ยังไม่ได้50อยู่ดีเนี่ยยังไม่ได้50นะต้องรออีก3ชิ้นถึงจะมาอัพเจ้าตัวละครตัวนี้ให้ได้นะครับ ก็ เอามาให้ดูว่าตัวละครตัวนี้เป็นเจ้าลีนเนี่ยเป็นตัวละครที่ ยากมาก ยากคือการที่เราจะไปเอา ไอ้ อะไรชิ้นส่วนการ์ดวิญญาณน่ะ นั่นทำไม่ได้นะครับก็โอเคเอามา แชร์ให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆที่เป็นคอ langrisser ด้วยกันนะครับได้เอามาได้เนี่ยดูว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย เนี่ยมันมาจากเกม Counter Strike เนี่ย ฮะ ก็มันเป็นอย่างเงี้ยไม่สามารถเข้าไปรับได้การจะอัพให้มันเป็น4ดาว5ดาวก็จะต้องอาศัย ไป ยกสล็อตในนครลอยฟ้าแล้วก็ล็อกไว้ให้ได้50ช่วงนี้ก็ไม่เอาไปใช้กับตัวละครอื่นเลยฮีโร่อื่นไม่ใช้ใช้กับเจ้าลีนคนเดียวนะครับ นี่ฮะ เนี่ยอันนี้เข้ามายังไม่ได้รับอะไรเลยเนี่ยนะครับ ก็ โอเคครับ ขอให้สนุกสนานกับการวางแผนใน langrisser นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับระวังสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ